สวัสดีครับทุกท่านเลย
โอ้เป็นเพลงที่
โอเค
อันนี้คือวงค็อกเทลครับ
นี่ ค็อกเทลนะ
ฮะ
เพิ่งเคยฟังครั้งแรกๆนะผมนี่ในความรู้สึกของผมนะ เสียงร้องของเขานี่ออกแนวหวาน soft ๆแต่ว่าเพลงเขาเนี่ย
อ่า สตรอง
มันหนัก ผมรู้สึกว่าเป็นร็อกที่หนัก
เขาเรียกแนวอะไรโอม
เออ
มันมีแนวของมันไหม เป็นอะไรอ่ะ
ยังไงดีปัก
มันมันมันเหมือนไง
เอาไงดี เอาไงดีลูกพี่
มันเหมือนอย่างเงี้ย
หาคำจำกัดความไว้หน่อย
อ่ะถ้าถามผมนะ มันเหมือนค็อกเทลเลยเหมือนแบบเหล้าที่แรงแต่ผสมกับเครื่องดื่มที่หวาน
อ่า อ่า อ่า
อ่า
เมาไม่รู้ตัว
ออกแนวนั้นมันผสมกันมาไง กินเข้าไปแล้ว เมาเลย
ก็นั่นแหละครับพี่กิ๊กได้ตอบแทนพวกเราไปหมดแล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยครับผม
เออผมว่า คือดนตรีเขาออกหนักนะ ผมรู้สึกว่าดนตรี
ดูหวานแต่แข็งแรง
เออ
เพลงเมื่อกี้ความหมายดีนะการเวลาพิสูจน์คน
รับ ครับผม
ใช่ไหม
เออ
จริงๆเพลงมันพูดถึง สมัยที่ผมจริงๆผมพวกเราเป็นเด็กเมืองกันนะครับคือเราโตในกรุงเทพแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ห่างบ้านเด็กกรุงเทพแน่นอนก็ก็ไปมหาลัยไปเรียนก็กลับบ้าน
ครับ คุณรุ่นน้องพี่กิ๊กด้วยใช่ไหมเตรียมอุดม
ที่ไหน
เจมอุดมครับสวัสดี
อ๋อเด็กเตรียมอ๋อโอ้ยรุ่น ที่อยู่เตรียม
พี่เขาก็เล่นเล่นดนตรีตั้งแต่อยู่เตรียมเหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้
เออ แต่ว่าโดนวงไล่ออกเพราะขโมยกีตาร์ไปขาย
ไม่ได้ไม่ได้ไปขายไปจำนำนี่ ครับผม
ถ้ามันพอเราแบบเดินทางเยอะๆครับพอไม่ค่อยได้อยู่ไกลบ้านคือไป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 เที่ยวเตร่ที่ไหนก็กลับบ้านนอนแต่ว่าพอ
ครับ อ่า
เออ
เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตใหม่ๆเนี่ยมัน
เออ
ช่วงที่ค่าตัวมันยังน้อยๆมันจะต้องไปติดๆกันให้มันคุ้มใช่ไหมไปหกวันเจ็ดวันแปดวันความถี่ใช่มันต้องมัน
อ๋อ ความถี่ต้องสูงเพราะรายได้น้อย
เล่นให้คุ้ม
ค่าเดินทางมันจะมันจะน้อยลงอะครับเพราะว่า
เล่นให้คุ้มโอ้
ร้านเขาก็จะ
โถไอ้น้องเอ้ย
เขาก็จะพูเงินกัน
เออเออเออ
อ่าเพลงนี้มันมันพูดถึงเรื่องชีวิตที่มันไกลบ้านนะครับออกไปมันจะมีประโยคสำคัญสำคัญในเพลงความฝันพาร่างกายเราไปแต่ว่าความตั้งใจก็พาให้หัวใจเราเดินทางอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้เรายังอยู่ได้คือวิญญาณซึ่งวิญญาณผมว่ามันลึกกว่าใจอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
อ่ามันก็คือความจริงใจในงานที่ทำทำให้
โอ้โหไอ้น้อง
หัวใจพาร่างกายไปแล้วอะไรจะพาหัวใจไปก็ต้องเป็นวิญญาณอ่
เรายังอยู่อะไรแบบเนี้ย วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าเคยตอนเรียนไง
าปีแล้ววงเนี้ย
สิบหกครับ
สิบหกนะสิบหกแต่ว่าเพิ่งมีค่ายแต่เดิมเป็นเป็นแบบอินดี้อะไร
อู้ แต่ว่าเล่นตั้งแต่ตรงนี้
ถ้าก็เล่นตั้งแต่เตรียมอุดมพี่เล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่กีตาร์ตัวที่พี่ขโมยยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่
เออเออ อืมใช่ฮะ ไม่มี ไม่มีว่าพี่ไม่ค่อยได้เรียนเตรียมแต่พี่ไม่ค่อยได้เรียนหรอก
อ้าวโถ
โอเคคุยเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่เขายังมีกำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่ช่วงพักบอลโลกพอดีเท่านั้น
อ่า
คือคิดดูอะบอลโลกต้องหยุดเพื่อคอนเสิร์ตเขานะ หยุดเตะเลยวันนั้นหยุดเตะ
ครับ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมฟรีไหมฟรีไหมหรือขายบัตร
วันที่
อ้าว
ค่า ค่าเล่นฟรีครับ
ค่าเล่นฟรี
ค่าเข้าประตูเสียเงินครับผม
ค่าเข้าไปดูเสียด้วย
โอเค
ฮะ
ค่าเข้าประตูเสียเงินไง
เข้าประตูคือดูข้างนอกก็ได้ไม่ ไม่เห็นนะสิดูข้างนอกไม่เห็นรอบเดียวไอ้นะเล่นรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียวใช่
รอบเดียว
รอบ
ไหม
ที่ไหนที่ไหนเ
เดียวครับ
อ่ารอบเดียว
ล่นที่ไหน
Impact Arena ครับผม
อิมแพคอ๋อมันจุได้เยอะ
อ่าไปซื้อได้แล้วไปซื้อได้แล้วบัตร
ครับผม ซื้อได้แล้ว
ซื้อตั้งแต่บัตรนี้
ซื้อบัตรเนี่ย
จริงๆก็ฝากด้วยเพราะว่า
เป็นอะไรคันเขาไหมทำไมทำไม
เครียดเครียดอยู่กับพี่เครียดเครียด
อ๋อเครียดมึงจะไปเครียดทำไมล่ะ
คันไม้คันมือคันไม้คันมือ
ไอ้นี่ก็สะกิดจังเลย
ดีนี่โอมดีนะพี่เขาจบไปแล้วแกถึงเข้าไม่งั้นเจอกันที่โรงเรียนด้วยนะ
จริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยตั้งใจจะจัดตอนปลายปีพอ
ผ่านประตูทางไหนวะเนี่ย
จ้า
อ่า
มาเลื่อนมาเป็นกลางปีด้วยด้วยด้วยเหตุบางอย่างรู้สึกว่าโอเคเราเลื่อนมาเล่นเดือนเจ็ดเนี้ยเพราะงั้น
อ่า
ตอนนี้กำลังเขาเห็นใจทุกคนมากๆครับเพราะว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวมันน้อยเพราะเราประกาศแป๊บเดียวเราขายบัตรเลย
เออ
ครับ
คราวนี้มันก็ยังเราเลือกสถานที่ไว้ค่อนข้างกว้างเพราะงั้นมันจะมีเวลาเหลือที่จะที่จะซื้อ
เออ เอานะ ซื้อบัตรด้วยไม่งั้นไม่ได้เข้าไม่งั้น
ครับ Impact
นะ อ่า Impact ไป Impact ใช่โอเค
นะฮะตอนนี้มาเป็นต้นฉบับให้กับเรา
ครับผม
ใช่
นะครับเป็นกรรมการให้ด้วยนะเชิญครับวง
เชิญไปนั่งไปนั่งลูกพี่ไป
ค็อกเทลคร
ไปั
บ
มาแล้ว ไปพวกเราไปไปไปตรงนั้นก็ได้ไปไปไป